นี่นะจ๊ะ อันนี้น้ำนี่เราก็กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขก ใส่หมูสามชั้นลงไปแล้วใส่ฟองเต้าหู้ ดอกไม้จีน เห็ดหอมเห็ดหูหนู กุ้งแห้งแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปแล้วนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ตอนนี้เคี่ยวคือ ใส่วุ้นเส้นจ้ะ ใส่ผักไปจ้ะ ต้มเส้นกลางร้อนหรือต้มวุ้นเส้นนะจ๊ะ ได้แล้วนะจ๊ะต้มวุ้นเส้น เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่จ้ะ จากในถุงนี้เราก็จะเตรียมไปวัดนะจ๊ะนี่ และอีกถุงหนึ่งฝาก ให้คนที่เราฝากไปวัด สาธุเนาะยายโมทนาสาธุอันนี้ไปวัดนะจ๊ะทุกคน โอเคและส่วนในหม้อนี้ตักแจกนะจ๊ะทุกคนใครสนใจอยากกินต้ม <laughs> วุ้นเส้นมาได้ที่บ้านยายดอกไม้นะจ๊ะ ในหม้อนี้คือเดี๋ยวเราจะตักแจกให้หมดเลยเนาะ วันนี้วันเกิดเราเราก็ทำบุญเนาะ อืม